ขนมเปี๊ยะนะคะ ขนมเปี๊ยะบางแสนเจ้าแรกนะคะ ยู่อี่นะคะ นี่ค่ะ จากสุขุมวิทเลี้ยวลงบางแสนนะคะ ร้านอยู่ซ้ายมือนะคะ นี่ค่ะ ร้านติดแอร์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันค่ะ นี่นะคะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวจะไปเลย หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทเป็นทอนสิบบาท
อันนี้ก็จะมีขนมขายอยู่หลายอย่างนะคะ อืม
ฝากเขาก็เขียนนะครับเดี๋ยวเรา
กล่องสี่ค่ะไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มันไม่เต็มกล่องใช่ไหม
เต้นครับพี่นี่ครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยสวยด้วย
อ๋อ โอเคนึกว่าไม่เต็มจะได้
แล้วตรุษจีนเราจะทำอย่างนี้ตรุษจีนเราจะทำไว้ให้เลย
อืม
อืม
อืม ขออนุญาตนะคะ
โอเค
นี่ครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
สี่กล่อง
ครับสี่กล่อง
วันนี้เรามาวันจ่ายนะคะ ขายดีหมดเลยค่ะ นี่นะคะ